ฟังเพลงสบายสบาย อาหารเย็นวันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะทำต้มจืดมะระ มาเลยไปนึ่งมะระใส่ปลากับ Vivi นะคะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ฟังเพลงสบายสบาย แต่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ฟังเพลงไปดู นานแล้วหลายวันวิลือก็เลยว่า ทำเมี่ยงปลานึ่งปลานึ่งปลานึ่งปลาใส่ผักมีผักอะไร มีผักอะไรก็ใส่ลงไปแต่วันนี้ Vivi ใส่เนี่ย ใส่ไปหนึ่งลูก ถ้าเราอยากทานอีกกลัวทานไม่หมดก็ใส่ไปทีละลูก มะระหวาน <laughs> อุ้ยจะต้มจืดใส่กระดูกหมูอยู่ รอก่อนนะขูดแต่ มะระแมวค่ะนะ ดูสิขนนะเขามีหนามแตก พอเราขูดน้ำออกแล้วเราก็ ขูดน้ำแล้วก็หั่นหั่นหั่นนะคะ ไปดูเลย มื้อเย็นวันนี้ไม่ทานอะไรทานปลา อยากหุ่นดีหุ่นสวยด้วยปลา นะ เนี่ย หนึ่งลูกปกติมีสี่ลูกวิทำทีละลูกเดี๋ยวกลัวทานไม่หมดค่ะ นึ่งปลาอุ้ยหอมสมุนไพร มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีใบ อันนี้ ใบตะไคร้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย นึ่งปลา ด้วยซอสขาวมีผักก็ใส่ลงไป นี่ไง พอ Vivi แอบขูดออกเสร็จ Vivi ก็จะเนี่ย ขูด มะระหวานมะระแมวหวาน ถ้าเราไม่ต้มจืดแล้วก็เอานำมานึ่งแต่เมนูวันนี้วิจะนึ่งมะระ นึ่งมะระอันนี้นะคะ นึ่งแล้ว นึ่งมะระกับปลา มีผักอะไรก็ผสมผสานลงไป นึ่งมะระ นึ่งมา นึ่งผักนึ่งมะระ ดูสิ Vivi ผักเติมลงไปผักแพรว ใบตะไคร้นี้ก็จะดับกลิ่นคาวนะคะ ใบตะไคร้เห็นไหม ใส่ลงไปเยอะๆสวน Vivi ใส่ใบตะไคร้ลงไป มันจะได้ไม่คาว นึ่งมะระ แต่มะระอันนี้เป็นผักมีผักอะไรก็ใส่ลงไปวิแล้วแต่วิก็จะมาจิ้มแจ่ว ผักแพ้วนี้เขาทำให้ดับกลิ่นคาวใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ นึ่งปลาแล้วก็ใส่ผักแพ้วลงไปมันจะดับกลิ่น นะคะ ใส่กระทะใหญ่ๆ Vivi ไม่นึ่งใส่ซึ้งไม่มีซึ้ง <laughs> เมืองนอก <laughs> ไม่ซื้ออยู่คนเดียวก็ทำ ยุคไฮเทคยุคไฮเทค แล้วก็จะเอาปลามาจิ้มกับ น้ำพริกมะเขือเทศ มะเขือเทศก็จากสวนวาซานมานะคะ ดู พริกป่นพริก ปลูกไว้เยอะๆแล้วก็เอามาคั่วเอง วัตถุดิบทำเองนะคะ จิ้มปลาคุณละกดบึมๆอยู่ Vivi ชอบถ้าทำให้ฝ่ายชีถ้าทำฝรั่งเขาชอบปลาไม่เป็นตัวแต่วิชอบนึ่งปลาเป็นตัวดูสิ ใส่มะระมีผักอะไรก็ใส่ลงไปชิ้นนี้ใหญ่เอาลงข้างล่าง นะคะผักอะไรที่สุกง่ายๆก็นึ่งไปนะคะฟด โอ้ยมาได้พี่น้องก็หอมแถวะ นึ่งมะระ นึ่งมะระหวาน นึ่งปลาซีอิ๊วขาวนะคะ Vivi ไม่ชอบบางทีบางคนไม่ชอบ เพราะว่าเราต้องมาจิ้มกับน้ำพริกใช่ไหมบางคนไม่ชอบน้ำปลามันเค็มไปก็นึ่ง ชอบทำเนี่ยแต่มันได้ทานผักมันได้ทานน้ำซุป จบครบเสร็จ แก้ดับคาวแล้ว ผักแพรวดงไปเลยผักแพรว ถ้ากลัวไม่อิ่มก็เติมลงไปเรื่อยๆผัก บรอกโคลี แต่วันนี้วิก็เติมลงไปแล้วแต่วิจะเน้นด้วย มะระหวานนะคะ ไม่รู้มาจากประเทศไหนมะระพันธุ์นี้คือยังลูกใหญ่แค่ฉันที่เป็นล้มเด่น อันนี้นึ่งลูกเดียวก่อน ลูกนี้มันลูกใหญ่ นะคะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้แล้วก็ขูด ไอเราเอามีดขูดเปลือกออกแล้วก็หั่นลงไปนึ่ง ทำซุปกระดูกหมูต้มจืดยิ่งอร่อยนะคะมะระขี้ ไม่ใช่มะระขี้นกอันนี้มะระ อะไรใหญ่ๆนะคะขูดออกแล้วเราก็นำไปต้ม นี่ก็จะนำลงไปนะคะนึ่งปลาแจ่ว นึ่งปลาแจ่วบาย Vivi นะคะน่าทานไหม อุ้ยหอมแท้ หอมอะไรหอมไหมเนี่ย ไม่มีกลิ่นคาว Vivi จะจกตาปลาให้ดูกับผักแพ้วแล้วก็ใบตะไคร้นี่ Das Braten Zitrongras wenn kochen อุ้ยนี่ มีใบตะไคร้ใบมะกรูดก็ลงไปเลยลงไปเลยตะไคร้จากสวน สมุนไพรนึ่งปลาสมุนไพร นะคะ มีหอมก็ใส่มีผักใส่ไป นึ่งปลาซีอิ๊วขาว จิ้มกับน้ำจิ้มกับผัก นะคะนึ่งปลา มะระหวาน หวานหวานมะระอันนี้เดี๋ยวจะยิ่งต้มจืด ฟักทองกินไปแล้วหนึ่งลูกเหลืออยู่หนึ่งลูกเห็นไหมคะ นึ่งปลามะระหวานแล้วขูดเสร็จ แล้ว แต่เราต้องขูดดูสิเห็นไหมเห็นน้ำ <gasps> ลูกนี้ไม่ใช่1 กิโลเลยนี่ วีเอาลูกครึ่งกิโล <laughs> ปวดพ่อบังหม้อบังแตง ลูกนี้ อันนี้ เราไปประยุกต์ไปใส่อ่อมก็ยิ่งอร่อยนะคะแต่วิจะทำต้มจืด ในคลิปต่อไปต้มจืดกระดูกหมูเดี๋ยวไปหากระดูกหมูก่อน นะจ๊ะ หอมจังเลยหอมจังเลยรักปลาชอบปลาทานปลา I love you ปลาจ้าทำไมหอมจัง ดูมะละหวานหวาน มะละโอ้ นะคะใส่ มีสมุนไพรไทยใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเอาฝามาปิดแล้วก็ไปทานกันเลยไปจกปลา นึ่งปลาซีอิ๊วขาว นะคะ Vivi ชอบเป็นตัวถ้าเป็นชิ้นทำให้ฝรั่งถ้าเป็นชิ้นทำให้สามีเขาชอบ ฝรั่งทำไมไม่จก ตาปลาก็ไม่รู้ เขาบอกว่ามันมีก้างกลัวเฮ้ย ลังไวดิ ถ้าเป็นไปกินเป็นชิ้นๆ Vivi ไม่ชอบชอบจกตาปลาหัวปลา กินตาปลาก็เลยได้บินมาเมืองนอก อันนี้เคล็ดลับนะ ลองกินดูสิคุณจะได้ มาเมืองนอก <laughs> ไม่ได้โกหกแล้วนี่คนก็บอกว่าสมัยก่อนมันจกตาปลาทูเนาะเอ้ย หอม หอมแล้วไปเอามาปิดนะคะเพื่อน เฮ้ยซีอิ๊วยิ่งหอมเพราะว่า Vivi ไม่ใส่น้ำปลาปลา นึ่งซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเห็ดหอม มันจะไม่เค็มมากมันจะรสชาติกลมกล่อมกลมกล่อม นะคะ ไปเลยปะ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  หิวแล้วใช่ไหม love love ทุกคนที่ให้กำลังใจในการทำคลิปนะคะเพื่อน ใครมากดไลค์กดแชร์ให้ Vivi ก็จะได้มีชีวิตดี ดีพูดละ พูดเล่นเด้อพูดเล่นเด้อเอาฝาครอบแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ออกไปทานปะ Vivi หิวแล้วค่ะ เออ หิวแล้วไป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 จวดจวดกันเลยจวดจวด น้ำพริกก็ทำเองน้ำพริกแจ่ว ปลาร้าใส่มะเขือเทศนะจ๊ะนะจ๊ะ ปิดไฟหรือยังปิดไฟหรือยัง ป้าป้าไปทาน หิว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 เหรอหิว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  ปิดไฟแล้ว